สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่ที่ศรีราชากันนะครับเรามาอยู่ที่โรงแรม Citadines Grand Central Sri Racha นะครับเราเคยมาพักที่นี่เมื่อนานมากแล้วนะครับแต่น้องพลอยยังเล็กๆอยู่ครั้งที่แล้วเราเป็นพักเป็นห้องสตูดิโอเนาะวันนี้มาพักเป็นห้องแบบ one bedroom นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าภายในห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างพอเข้ามาสิ่งที่เราเจอก็คือตู้เก็บของครับที่ใหญ่มากๆไม่รู้จะใหญ่ไปไหนของสามารถเก็บได้เยอะมากตามมาด้วยด้านซ้ายสิ่งที่เราเห็นก็คือตู้เย็นที่ใหญ่มากๆเช่นกันมีทั้งช่อง freeze แล้วก็ช่องแช่เย็นปกติอีกของเราก็ซื้อมาใส่ไว้เล็กๆน้อยๆนะ และในครัวนี่เขาก็จัดเต็มในครัวมีเตาไฟฟ้านะครับตามด้วยไมโครเวฟอันนี้มีช้อนส้อมตะเกียบกรรไกรอุปกรณ์ทำอาหารครบครันนะครับมีจานให้มีชามให้แล้วก็จะมีอันนึงที่เป็นหม้อนะฝั่งนี้เป็นหม้อมีหม้อทั้งหมด4ใบเยอะจริงๆครับอันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนอกจากซิงค์ล้างจานก็จะมีเครื่องซักผ้าครับหาไม่ค่อยได้นะครับโรงแรมดีๆที่จะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีเครื่องปิ้งขนมปังกับกาต้มน้ำที่จัดให้นอกจากนั้นตรงส่วนบริเวณนี้นะครับมีดตะหลิวเขียงโอ้โหมีครบครันเลยนอกจากนี้เรามองว่าเป็นครัวเล็กๆเลยนะครับนอกจากครัวก็จะมีโต๊ะอาหาร1โต๊ะสำหรับ3ที่นั่งแต่ฝั่งนี้ที่น้องพรนั่งอยู่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นน้องพรนั่งเล่นชิลอยู่แล้วจะมีทีวีจอใหญ่อยู่นะฮะหลังจากนั้นนอกจากห้องนั่งเล่นแล้วเราถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนี่ห้องนอนมีเตียงใหญ่ครับแล้วก็มีทีวีอยู่ในห้องนอนเหมือนกันใต้ทีวีก็มีเชลฟ์วางของเยอะแยะอันนี้ตู้เสื้อผ้าครับตู้เสื้อผ้าก็จะมีทั้งหมด2บานนะครับ ก็จะเป็นบานนี้บานนี้ก็จะใหญ่เลย มีแถมที่รีดผ้าให้ด้วยของเราเสื้อผ้าเรามานิดเดียวนะครับมาแค่คืนเดียว สำหรับใครที่มีของมีค่านะครับทางนี้เขาก็จะมีตู้เซฟให้ เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นเราก็มาดูในห้องน้ำกันมาดูในห้องน้ำกันนะครับทีนี้เข้ามาก็โถชักโครกปกติมีสายชำระให้แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำตัวใหญ่ให้เลยสบายเชียว แล้วก็มีห้องอาบน้ำครบครันครับสำหรับใครที่ชอบอาบน้ำชอบใช้ชีวิตในอ่างอาบน้ำนี่พ่อเอ๋แนะนำเลยตรงนี้มีอ่างอาบน้ำที่ใหญ่มากนอกจากอุปกรณ์อาบน้ำมันก็จะมีพวกแชมพูนะครับมี body wash แล้วก็ conditioner ให้ ครบครับไม่ต้องไปหาซื้อมาผ้าเช็ดตัวครบตรงนี้ก็ยังมี body lotion แถมให้อีก1ชิ้นใหญ่ๆเพื่อนๆชอบไหมครับ พ่อเอ๋ว่าที่นี่โอเคเลยนะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนว่าจะลองไปทานข้าวเช้าของเขาไหมเพราะว่าข้าวเช้าเขามีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับต่อหัวแต่ถ้าไม่มีเราคงไปทานร้านอื่นกันต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครอยากจะมาศรีราชามาพักศรีราชาพ่อเอ๋นะขอแนะนำ Citadines โรงแรม Citadines แห่งนี้หรือว่าชื่อเต็มคือ Citadines Grand Central Sri Racha โรงแรมนี้ ต้องมาพักให้ได้นะครับสำหรับคนที่มาศรีราชาแนะนำบริเวณรอบๆนี้มีร้านอาหารเยอะแยะแล้วก็มีร้านอาหารที่เราเพิ่งไปทานมาคือร้านอาหารซูชิศรีราชาเป็นร้านอาหารเด่นของคนญี่ปุ่นที่อยู่แถวๆนี้มาทานกันเป็นประจำวันนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้ามีทริปหน้าเดี๋ยวคุณพ่ออาจจะพาไปเที่ยวต่อนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ เช้านี้เรามาดูห้องอาหารเช้ากันนะครับห้องอาหารเช้าที่นี่จะเป็นแบบชำระเงินคนละ250นะครับอันนี้เข้ามามันจะอยู่ตรงด้านหน้าเลยนี่คือบรรยากาศของตัวร้านอาหารนะครับร้านอาหารก็จะมีเครื่องดื่มมีนมกาแฟเย็นน้ำฝรั่งชาหรือฝั่งนี้เข้ามาก็จะมีขนมปังแบบหลากหลายเหมือนกันนะมีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะมีข้าวมีซีเรียลหรือข้าวธัญพืชด้วยแล้วก็มีซุปมิโซะของคนญี่ปุ่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็น สลัดเรามาดูสลัดหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นสลัดอยู่อันนี้ก็ยังเป็นสลัดอยู่นะครับข้างล่างก็จะมีไข่ต้มตามด้วยผลไม้แตงโมต่างๆโอ้มันทอดด้วยไม่ใช่มันทอดนะอาหารทอดต่างๆแล้วก็มีข้าวต้มหมูนะครับอันนี้มีข้าวต้มหมูมีแกงกะหรี่นะตามด้วย ของเครื่องเคียงต่างๆแล้วก็มีโยเกิร์ตน่าทานเหมือนกันนะครับอันนี้มาดูอาหารร้อนอาหารร้อนที่นี่จะมีทั้งหมด3อย่างอันนี้มีไข่ดาวไข่เจียวครับตามด้วยไส้กรอกและผัดผัก และสุดท้ายก็มีข้าวผัดและพาสต้านะครับ เตาปิ้งขนมปัง บรรยากาศร้านค่อนข้างดีครับอยู่ชั้นหนึ่งของทางโรงแรมเลยและด้านล่างตอนเย็นๆเขาจะเปลี่ยนเป็นบาร์ด้วยดนตรีเล่นด้วยนะครับ
เรา move ขึ้นมาชั้นบนสุดของตัวอาคารโรงแรมนะฮะจะมีฟิตเนสเราสามารถออกกำลังกายได้ แล้วก็เดินออกมานอกฟิตเนสเราก็จะเจอในส่วนของสระว่ายน้ำครับสระว่ายน้ำที่นี่ค่อนข้างใหญ่เลย บรรยากาศดีเป็น open pool เลยนะฮะเห็น บรรยากาศภูเขาของเมืองศรีราชาถัดมาจากสระว่ายน้ำน้องพอกำลังจะไปเปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างสปานะครับหรือว่าอ่างจากุชชี่กลางแจ้งนั่นเอง น้องพอ ตอนมาเล่นเนี่ยชอบมากบริเวณตรงนี้นะฮะเพราะว่าได้นวดตัวได้อะไรเยอะๆเลย เดี๋ยวเราจากตรงนี้เรามีวิวให้ดูเป็นวิวที่มองเมืองศรีราชารอบๆเมืองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ให้ช่องพ่อด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม